สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มา ลองดูการใช้งานคีมปากรวมกันดีกว่าว่าคีมปากรวมเนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างแล้วคีมปากรวมที่ดีเนี่ย มันจะต้องมีลักษณะการทำงานประสิทธิภาพขนาดไหนอันนี้ขอเอาตัวอย่างของตัวคีมฟูจิยะบางคนก็เรียกคีมปากจิ้งจกบางคนก็เรียกคีมปากจระเข้นะครับเนื่องจากตัวปากเนี่ยนะครับ มีลักษณะเหมือนปากจิ้งจกหรือปากจระเข้จริงๆคีมตัวเนี้ยฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยมีทั้งตัวตัดตัวหมุน หลักๆที่จะใช้งานปกติถ้าเรามีคีมไว้ที่บ้านใช่ไหม อย่างสมมุติเวลาที่เราจะต้องถอนตะปูจะต้องหมุนเกลียวน็อตอะไรเนี่ยพอเรามีคีมนี่นะครับมันก็ ใช้คีมนี่นะครับบางคนบอกโอ้โห ดึง นอกจากดึงแล้วเนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ย ตัดเลยดีไหมนี่ ใช้ตัดตะปูอีกใช้ตัดใช้ดึง นี่เดี๋ยวจะลองฟังก์ชันในการดึงสมมตินี่เรามีตะปูอยู่ใช่ไหม ดึง ดึงหมุนคีบจับคีมที่ดีนะเวลาเราไปหมุนน็อตหมุนตะปูหมุนโลหะเนี่ย ปากจะต้องไม่บิ่นง่ายจะต้อง มีสภาพดีไม่ใช่ พอทำงานไปสักพักหนึ่งปากบิ่น อันนี้ไม่บิ่นนะแต่ว่าที่เห็นเป็นรอย สี น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เนื่องจากหัวตะปูมันมีสนิมอยู่ บางคนนี่ใช้งานนะมีการแบบว่า เอาไปเคาะด้วย บางคนก็ใช้สันนี้ตอกบางคนก็ใช้ตรงนี้ตอก เวลาจะตอกต้องระวังเลยนะคีมบางที โครงสร้างบางจุดนะจุดที่เปราะบางนะครับอย่างเช่นบริเวณปากเนี่ยถ้าเราจะเอาปากตอกเนี่ยต้องระวัง แต่เรียบร้อยครับเมื่อกี้อันนี้เอาผ้าเช็ดออกมาแล้วเพื่อดูว่าไม่มีรอย บริเวณฟันคีม เอาละเดี๋ยวเรามาทดสอบฟังก์ชันต่อไปกัน ปกติ จุดสำคัญของตัวคีมปากรวมเนี่ยก็คือตัวปากตัดเนี่ย จะต้องมีความคม เดี๋ยวเรามาลองดูสิความคมเราทดสอบได้ยังไง เดี๋ยวลองเอายางในก่อนบังเอิญไอ้ตัวคมเนี่ยมันสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่ตัดก็จะต้องเป็นตำแหน่งที่ มันเข้าไปคมได้พอดีอืม อืมนะครับตัดดังกึบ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  อันนี้ปกติไอ้ปากตัดเนี่ยเรามีไว้แบบทำอะไรครับเรามีไว้สำหรับการนี่สมมติเราตัดสายไฟ สายไฟเล็กๆเนี้ย ปกติคีมตัดจะต้อง ตัดได้เลยครับ นี่นะครับ ตัด ทองแดงออกไปเลยหรือถ้าเกิดเป็นสายไฟที่หุ้มฉนวนอย่างนี้ คีมตัดที่ดีนะก็จะต้อง ตัดละขาดเลย คราวนี้เรามาดูที่เป็นโลหะบ้างปกติการตัดโลหะ ก็มีทั้งเหล็กทั้งสแตนเลสอลูมิเนียมทองแดงที่เราตัดกันนะนะคีมแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางที่เขาตัดได้เนี่ยมันขนาดเท่าไหร่อันนั้นอย่าใช้เกินจากที่เขากำหนดไว้นะครับอันนี้ เป็นสายไฟอลูมิเนียมนะอันนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดู นี่นะครับเรียบร้อยเลย ถ้ามุมและองศามันได้กับคมของคีมเนี่ยจะไม่มีปัญหาในการตัดนะครับรอยตัดออกมาก็กริบเลย ต่อไปเรามาดูสายหุ้มฉนวนบ้างคีมปากตัดที่ดีนะเวลาเราตัดเนี่ยนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตัดขาดนะเพราะเมื่อกี้เราลองตัดยางในใช่ไหมมันก็คือตัวที่เป็นยางเป็นฉนวนอันนี้เป็นไงครับฉนวนนี้ก็จะเป็นพวก พี วี ซี นี่เดี๋ยวเราออกแรงหน่อยนึง นี่เห็นไหม เข้าแล้วนะครับเนี่ยอันนี้สายมันขนาดใหญ่เป็นหนึ่งนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการตัด อันนี้ก็คือเป็นคีมตัดที่พยายามแนะนำนะครับสำหรับคนที่ทำงานช่างเนี่ยเวลาที่เรา ทำงานเนี่ยนะครับเราต้องเครื่องมือช่างที่มีประสิทธิภาพแนะนำเลยว่า พวกคีมตัดเนี่ย ซื้อที่ยี่ห้อดีหนึ่งถ้าชื่อของถูกๆเนี่ย เวลาเรามาตัดมาอะไรนะเราจะต้องแบบว่า กว่าจะตัดได้จะต้องโยกไปโยกมาหมุนหลายรอบอ่ะหรือว่าเวลาที่เราไปขันน็อตขันตะกูนะ บางทีนะปากคีมเนี่ยไปมาเลยครับ เพราะฉะนั้นหลักการเลือกคีมปากรวมที่ดีนะหนึ่งก็คือเลือกยี่ห้อที่เป็นที่รู้จัก อันที่สองก็ เลือกที่มันมีประสิทธิภาพเพียงพอกับงานของเราเพราะว่าอย่างแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับความยาวก็จะแตกต่างกันไปมีทั้ง หกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วดูว่ามันเหมาะกับงานเราไหม อีกจุดหนึ่งที่ช่างไฟหลายคนชอบก็คือตัวคีมที่มีลักษณะปากมันเป็นทะแยงนะคือแทนที่จะเป็นฟันตรงอ่ะอันนี้เป็นฟันทะแยงเงี้ยเขาบอกว่าเวลาที่จ้ำสายจับสายเนี่ยโอ้มันจับได้แน่นๆมากเลยลองดูนะครับสำหรับท่านที่เลือกคีมปากรวมไปใช้งานคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ